สวัสดีผู้ชมด้วยนะครับวันนี้ก็จะมาเล่น Attack on Titan นะครับ ก็ มาเรามาเล่นอีกแล้วครับ บางคนก็เห็นว่าเราหายไปนานกับ ไอ้นี่ ที่จริงเราขึ้นม.1 แล้ว <laughs> ก็จะเปิดเรียนวันที่ 12 พฤษภานี่เองครับ ก็ บางคนก็เห็นว่าทำไมเราไม่แคส Attack on Titan ต่อ ก็มาต่อนะครับ ไม่ใช่ว่าจะไม่เล่นหรือว่าหัวหดไปไหนครับ มา เฮ้ย อ้าวไม่มีแค่นี้เหรอ เราต้องเล่นกับคนอื่นก็จะดีที่สุด มา เอาสักด่านมี เหมือนมีแมปอ้าว มีออกเกมเรา เอาค้าง มา เราเล่นอันนี้อ๋ออันนี้เข้าไปแล้ว อยู่ดีก็จบเกมเลย มาเรามาเลือก มันจะสะดุดเปล่าวะ ไม่ดีมากเล่นอ่ะ อ๋อ เดี๋ยวก็จะเล่นละ เอาเฮ้ย หลุดเลย แม่ มีปิดอะ กลัวคอมันจะค้างนะดูดิ มันมีหลายคน อ้าวเราลืมเปลี่ยนตัว ไม่เป็นไรเราเป็นมิกาสะก็ได้วันนี้ก็มาแคทมิกาสะ ไม่ได้จะมาเล่นด่านนี้ชั่วคราวก็เปลี่ยนเรื่อยๆ ตามที่ใจเราต้องการ อันนี้คืออะไร ไม่รู้ดิ เคยเข้ามาด่านนี้เหมือนกันนะ แต่ไม่รู้ว่ามันอ้าวเฮ้ยค้าง เฮ้ยเบื่อเกมค้างว่ะ อันนี้เป็นเกมแบบโหลดไม่ใช่เกมออนไลน์นะ ไม่ใช่เกมแบบเล่นในเน็ตอะเคยเล่นปะ อ้าวเฮ้ยไททันอ้าวเฮ้ย เราถนัดเมาส์แบบนี้มากกว่านะนี่ไง เฮ้ย มันจะกินเพื่อนอ่ะอีนี่ มันแจม แจมทำไมอ่ะโอ้ย ไอ้โอ้ย คุยเอ้ย มาเราฆ่าตัวนี้อ้าวมันไม่สนใจกูเว้ย มันไปสนใจใครวะ มามันไม่สนใจกูใช่ไหมอ้าวเฮ้ยฟันไม่โดนชิปแล้วครับอ้าวโอ้โหอ้า ไททันเฮ้ยรีบขึ้นรีบขึ้นรีบขึ้นดิวิปริตด้วยนะวิปริต วิปริตมากระทันหัน รีบใส่ตูดมันเลยครับ โอ้โหเพิ่งมาใช่ฆ่าจะตาย มาตัวเล็กตัวใหญ่ตัวอะไรก็มานะ โอ้โหแอนนี่แอนนี่ใจเย็น ไม่ให้จากกูรอดใช่ไหมครับมา จัดไปครับ แอนนี่ใช่ไหมมึงมา โอ้โหไม่มีใครโอ้โห ให้โอกาสกูบ้างเข้าใจเอ้ยเข้าใจ แม่ ตะกี้เราเกือบเข้าไตเราต้องเข้าที่ใจอะห้ามเข้าไต โอ้โห เข้าไตเลย มาเข้าไตกับกูตรงนี้มั้ย มันมาแต่ตรงนี้เว้ย ต้องไปที่อื่นแล้ว ไม่ยุ่งแล้วหนี้สินอะไรเราไม่เกี่ยวอ่ะ โอ้ย อะไรมันขึ้นวะ อุ้ยเดี๋ยวขึ้นอุ้ย เรามีแค่คนเดียวหรอหรือว่ามีคนมีคนตายด้วย เอ๊ะเราขึ้นไปฝั่งนั้นดิ มันทำไมมันชอบเป็นตรงนั้นกันวะ หรือว่าเราต้องปกป้อง ให้ด่านนี้ไม่เข้าใจเลย โอ้โห มึงไททันเดี๋ยวผมขอขึ้นไปก่อนนะสำรวจ โอ้ย เราเป็นวิทยาศาสตร์ที่ดีต้องดูแล เอเลน โอ้ย ผมว่าออกดีกว่า เอาไหนดีล่ะ มีเป็น อันนี้ซิตี้มีด่านอื่นไหม อันนี้คืออ้าวอันนี้พาสปอร์ตนี่ว่ะ เอ้ยตะกี้เราเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรอะรหัสเออใช่ เผื่อไปเรียกอะไรวะ เราไปดูไอ้นี่อีกว่า เราเอา รถเฉย เราอยากเล่นคนเยอะๆอะ โอ้ย อ้าวรถเฉยอีกแล้วเอามีคนเล่นคนเดียวอีก แล้วมาสร้างกลุ่มทำเผือกเลยครับ3มาแจมด้วยคนครับ อันนี้ด่านอะไรอันนี้ มา ยากแค่ไหน แม่ลืมเปลี่ยนตัว ลืมเปลี่ยนตัวลืมเปลี่ยนตัวโอ้โหดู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 อันนี้อันนี้อันนี้โอ้ยตูดใหญ่แป๊ก เข้าไปนี่ไง เปลี่ยนเวอร์ชันนิดนึงนะ ไม่หรอกมันไม่มีอะไรเปลี่ยนไปอ้าวโอ้โห เอ้ยมีเราคนเดียวนี่หว่าหรือว่ามีคน มันอยู่ข้างบนกันหมดเว้ย มันลุมแต่เราเว้ย มาเราใช้ skill ซาซานะ มันมาทางเราอีกแล้ว อยากวิ่งแข่งกูใช่ปะ จัดไป อือหือ อ้าว นี่กูฟันโดนแล้วนะ โหดูดูดู ใครจะไปสู้ไหว สักตามครับเพื่อผู้ชมทุกคนที่กำลังดูอยู่ตอนนี้ เดี๋ยวอันนี้ใครวะ ทำไมชื่อมันเป็นสีแดงผมยังงงอยู่เลย เฮ้ยโอ้โห มันเรียกไททันนี่หว่า วิปริต มันไม่ให้กูหลบโอ้โห ใครทำได้วะ ใครทำได้ กูให้แอบแล้วทำไมขึ้นมืออ้าว มามือมา ไหนมืออยู่ไหนมาเข้าใจกับกูตรงนี้มา เนี่ยไอ้เหี้ยนี่ก็ตัวป่วนทุกเพเลย ทำไมมันจะ กูไม่ตายเพราะมึงหรอครับ ทำไมมันแปลก กระโดดเลยวะ ยังไงกูก็ไม่ตาย แต่กูก็ตาย เลือดนี่มึงจะเป็นฟองสบู่ไปไหนอะ สรุปก็คือต้องฆ่าไอ้นี่ก่อนอะไอ้ตัวเนี้ย ไม่งั้นมันก็เป็นตัวป่วนสำหรับเราอะ เราต้องรอ skill ซาซ่านะ เพื่อมา ทำไมด่ามันแปลกๆมีวิปริตตัวเดียวเหรอ เอาลุมกันใหญ่เอ้า ไอ้เหี้ย มันมีตัวข้างหลังไม่ระวัง ไม่น่าอยู่ล่างเลย ไอ้ตัวไหนวะเอาเฮ้ย ไปเผลอเปิดอ่ะ วิ่งโอ้โหมันเปิดได้ไงวะโอเค เอาเฮ้ยตกเฉย นี่ ทำเพื่อนกูใช่ไหมทำเพื่อนกูใช่ไหมทำเพื่อนกูใช่ไหม อ้าวตาย แหมจะโดนคอมันซะแล้ว ตัวนี้ครึ่งตัวเลย มาคุยมา สับเข้าไตใช่ไหมแหมฟันไม่โดนนะ เฮ้ยโดนนี่หว่าแม่ เอ้าเฮ้ยดาบหมด สวยแล้ว สวยแล้ว เฮ้ยเติมดาบเติมดาบมืองัดเติมดาบ เอาเนี่ยแค้นกูไม่เลิกแค้นกูไม่เลิก แค้นกับกูไม่เลิกมา เอานี่หลบนี่หว่า โอ้ย แค้นกูไม่เลิกใช่ไหมมากูได้93อึ้งใช่ไหมมึง โอ้โห อือหือ แต่กูไม่ได้หรอกครับแต่ คนครับ มึงเอาไปเล่นตรงนู้นไปครับโอเคครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ ก็วันนี้ก็หนุกแล้วก็ พากอาจจะสนุกขึ้นนิดหน่อยก็เลเวลอาจจะขึ้นดีครับเลเวลการพาก อัพไอ้นี่ก็น่าโอเคอันนี้ก็น่าจะดังไปด้วยโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ บ๊ายบายตดก่อนครับ เอ๊ะทำไมหน้าตามันยังอยู่สงสัยหน้าตาดีครับหน้าตาเลยยังอยู่อยู่ครับหน้าตาดี หน้ายังอยู่ สงสัยตัวไม่ดี โอเคบาย